เพื่อนๆ มาดูเป็ดของเราตื่นแล้วเขาหิวแล้วค่ะ เรามาดูก่อนว่าเขาไข่กี่ฟอง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะให้อาหาร แป๊บนึงเล่นเล่นขี้โคลนไปก่อน ตัวนี้เหมือนจะตาบอดข้างหนึ่งเนี่ยเขาไม่เห็นเราเนี่ย ถ้าเขาเห็นเราล่ะเขาไปแล้ว ไม่รู้ไปโดนอะไรมา ถึงตาบอด ว้าว ไข่หนึ่งฟอง ไข่หนึ่งฟอง อ้าวหมดแล้วเหรอ ไปดูซิไปดูซิ ว่ามีอีกไหม มีไหม รังเก่าเขาโอ้โห กี่ฟองเนี่ย เพื่อนๆมานับกันเถอะว่ามีกี่ฟอง อ๋อเพียบเลย เพียบเลยเดี๋ยวเราเอามานับกัน มีกี่ฟอง หนึ่งฟอง มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะก็ <laughs> ได้เก็บไข่แต่ตอนเด็กๆเราชอบมากเลยสองฟองใครชอบเหมือนเราบ้างคะ สามฟอง สี่ฟองอุ้ยตกแตก ห้าฟอง เขาก็จะแอบไว้เป็นอย่างดีอ่ะ <laughs> หกฟองค่ะ หกฟองนี่เจ็ดฟองนี่เจ็ดฟองวันนี้มีเจ็ดฟองสองสี่สาม เจ็ดฟอง ปึ๊บเอาเก็บไว้ก่อน อ้าวแล้วเมื่อวานนี้เราไม่ได้เก็บอีกกี่ฟองเนี่ยโอ้โห สะออนคักสะออนคัก สะออนแท้ๆสะออนแท้ๆ2 วันนะเนี่ย2 วันเรามีอาหารกินแล้วนี่ พออยู่พอกิน ถ้ามันเยอะเราเหลือ เรา อาจจะกินไข่ทุกวันอาจจะเบื่อลูกอาจจะเบื่อหรือว่าใครอาจจะเบื่อ แต่ตัวเองอาจจะมีบ้างแต่ว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะคะไข่เนี่ย เราก็จะเอาไข่เนี่ย ไปแบ่งพี่ชาย แบ่งหลานเพื่อที่จะ แลก หอยมา <laughs> แลกหอยแกมา เอาหอยมาเป็นอาหารเสริมให้เป็ด เป็ดเขาก็ชอบเล่นน้ำมากโดยที่เล่นน้ำอยู่ในสนุกสนานใหญ่เลย เนี่ยหิวแล้วสิหิวแล้วสิเอามาดูอาหารเราเด้อาหารเราเตรียมไว้เนี่ย มีหัวอาหารจ้าหัวอาหารนี่จ้าหัวอาหารแล้วก็มีข้าวเปลือกลำข้าวแล้วก็ปลายข้าวแล้วเราก็จะ คุเลคุเลให้เข้ากันเพราะไม่งั้นเขาก็จะกินแต่หัวอาหาร ข้าวเปลือกนี่เป็นข้าวเปลือกของเราเองที่ นาเรามี3 ไร่เราเหลือกินเราก็จะมาแบ่งเป็ดกินเพื่อแปรรูปให้เป็นไข่เป็ดนะคะจ้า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 หนูหิวกันมากเลยใช่ไหมรอสักครู่นึง โอ้ยใจร้อนกันจังหิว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 แล้วเราก็จะมีอาหารเสริมอีกตัวหนึ่งคือแหนค่ะที่เราไปหามาเมื่อวานนู่นเลยค่ะ กับลูกชายพากันไปช้อนมา มีร่องหงล้อมหอมแค่นี้แล้วโอ้ยเราพอกินเรามีความสุขความสุขอยู่รอบตัวนะคะ นี่โคเลให้เข้ากัน อันนี้ไม่ต้องหยอดน้ำนะ ได้แล้วจ้าเด็กๆอ้าวมา เด็กๆกินกันกินกัน กินกันเลยจ้าโอ้ยหิวเลยหิวจัดเลย มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกละ อันนี้ก็เป็นอาหารว่างของเขา ที่เราใส่ถังไว้ แล้วเขาจะใช้กินเองนี่มันก็จะออกมา โอ้แซ่บกันใหญ่เลยเขากลัวค่ะเป็ดเป็นอะไรที่เด็กเป็นอะไรที่ขี้กลัว เราต้องหนีละ โอ้คอกอาจจะรกไปหน่อยเดี๋ยวก็จะทำความสะอาดไปนะคะดูค่ะเขากิน ตัวไหนกลัวก็จะไม่มา โน่นเลย แล้วถ้าเขาตกใจเนี่ยเขาก็จะไม่ไข่นะคะ เราจะหนีเขาแล้วนะคะ กินให้อร่อยนะจ้าเด็กๆ